สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เห็นซันวงศธรเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังสั้นหรือภาพยนตร์สั้นนะฮะก็รู้สึกว่า ดีดีดีเปิดโอกาสให้เขาได้ทำอะไร หลากหลายนะ มาอยู่เป็นครอบครัวแสงทอง นะครับ จะเป็นบอสก็ต้องเก่ง ก็ต้องหลากหลายทำอะไรได้หลายอย่างนะ นั่นแหละวิถี ของการเป็นผู้นำนะครับ ก็ต้องฝึกฝนนะ ความน่ารักก็ยังมีอยู่วันก่อนก็เห็นโอ้โหทานข้าวกับแพรวพราว เห็นแล้วแบบฟินใจนะครับฟินใจจริงๆเห็นเขาเมาส์กันคุยกันสนุกสนานไอเราก็นั่งดูอยู่เนาะ เห็นอยู่ตามสื่อเนี่ยโอ้โห นะ แฟนคลับเต็มไปหมดเลย นั่งดูเขากินข้าวกันน่ารักมากๆเลยที่สำคัญเนี่ย กินคนเดียวมันไม่ม่วน ต้องกินสองคน นะครับ ถ้ากินคนเดียวแล้วถ้าจะม่วนจริงๆก็คือส้มตำ <laughs> แต่ว่าน้องซันเข้ามามันก็จะเพิ่มความม่วนเข้าไปอีกนะ เวลาน้องซันลุกไปนู่นลุกไปนี่เนี่ยคนดูเขารู้สึก เอ้าไปไหนซะล่ะ ทำไมไม่มานั่งคู่กัน ไปทำไมมานั่งคู่กันสิ มันจะฟินกว่าไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้าใจเลยครับเข้าใจแต่ว่าถ้านั่งคู่กันแล้วมันก็จะดูน่ารักไปอีกนะครับแต่ก็ขอชื่นชมนะที่ล่าสุดเนี่ย ทางแสงทองก็ได้มีโปรเจกต์ในการทำหนังสั้นหรือภาพยนตร์สั้นหลายคนยังไม่เข้าใจภาพยนตร์สั้นคืออะไรบางคนเข้าใจแล้วภาพยนตร์สั้นก็คือหนังสั้นก็คือ หนังที่มันไม่ยาว เข้าใจง่ายๆ <laughs> เข้าใจง่ายๆก็ดีครับก็คือหนังที่มันไม่ยาวแหละอะไรมากมายเนาะหนังสั้นอ่ะเดี๋ยวไอ้ดิวจะบอกนะครับ หนังสั้นเนี่ย ที่น้องซันกำกับนะครับ ที่เห็นไปตามฟางมั่งไปตาม นู่นนี่นั่นเขาเรียกว่า location สถานที่คือมันต้องหาต้อง look for นะครับต้องแบบ ดูนู่นนี่นั่นต่างๆนะเพื่อให้ trade ออกมาดีแล้วก็ทุกอย่างโดยธรรมชาติเนี่ยออกมาดีให้มันเข้ากับ บริบทของการกำกับหรือ การวางพล็อตของเรื่องสถานที่แวดล้อมต่างๆมันต้องเหมาะสม เพื่อไม่ให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ากำกับหนังยังไงทำไม location ทำไมหาได้แค่นี้ทำไมไม่เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่จะสื่อเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบรรยากาศเป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับซึ่งน้องซันเนี่ย เขาก็น่าจะ มีประสบการณ์หนึ่งเลยเขาเป็น นักแสดงมาก่อน การที่เขาผ่านกองถ่าย เห็นวิธีการทำวิธีการจัดการของคนในองค์กร ทางช่องมากสีนะครับเขาคงรู้ดีนะก็เอามา adapt ใช้ นะครับคนที่ไปกองเนี่ยจะรู้จะเข้าใจในเรื่องของระบบงานในเรื่องของการทำงาน ซึ่งหนังสั้นเนี่ยจะบอกว่าประวัติเนาะ หนังสั้นโดยเปรียบเทียบกับเรื่องสั้นในความหมายของหนัง นะครับของหนังสั้นเนี่ย ที่ยึดถือตามธรรมเนียมปฏิบัติคือหนังที่มีความยาวไม่เกิน30นาที บางคนก็ทำ40บางคนก็ทำ50ก็ว่ากันไปแต่ไม่เกิน60อะไรประมาณนี้นะฮะ หนังเนี่ยจะมีรูปแบบสไตล์ที่แบบ หลากหลายมีประเภทนะครับมี แนวอะไรอะฆาตกรรมแนวเฮฮาหัวเราะนะครับวาไรตี้แล้วก็แนวตลกโปกฮาอะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มวาไรตี้อะไรครับแนวดราม่าชีวิต นะฮะ แนวร้องเพลงอะไรประมาณนี้สมัยนี้ MV ที่เราเห็นก็จะเอา หนังสั้นมาผสมผสานแต่ไม่เชิงเป็นหนังสั้นแต่จะเป็นเหมือนกับ MV ที่ ก่อนจะเข้าเพลงเนาะจะต้องมีอะไรที่แบบให้เราฟินกันก่อนเช่นการ เล่นคู่พระนางอะไรอย่างเงี้ยก่อนดำเนินเรื่องเข้าสู่จุดของเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผสมผสานกันไป Mix and Match นะก็จะมีทั้งแสดงสดนะครับ Live Action Film หรือ Animation ก็คือ Animation Film นะครับ กำหนดความยาวของหนังก็จะส่วนใหญ่หลักๆเลยถ้ามาตรฐานกันจริงๆก็คือไม่เกิน30นะครับ รูปแบบของการเข้าถึงตัวละครโครงเรื่องต่างๆที่มีความยาวไม่เกิน30นาทีเนี่ย หนังที่มีความยาวตั้งแต่60นะครับ 30-60 นาทีจะมีโครงเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่าการที่ กำหนดอารมณ์ของคนดูว่าตอนไหนควรเร่งรีบตอนไหนควร ทิ้งหรือถ่วงเวลาเพื่อให้คนดูสนุกสนานเนาะ ส่วนหนังสั้นมีเวลาที่แบบจำกัดไม่สามารถถ่ายทอดอารมณ์หรือเล่นอารมณ์คนดูได้มากนัก คือไม่ขยี้อ่ะไม่มีย้อนปมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยหนังสั้นก็คือจะแบบเหมือนกับรวบยอดสรุปประมาณนี้นะครับ ให้คนพอเข้าใจ ปัจจุบันเนี่ยคือโอ้โหเยอะมากๆคนทำหนังสั้นนะครับนิสิตนักศึกษาใครที่เรียนคณะนิเทศศาสตร์นะครับก็ทำหนังสั้นกันลง YouTube กันเต็มไปหมดเลยเพื่อเป็นการพัฒนา ให้เป็นหนังบันเทิงอีกเรื่อง นะครับที่ดูง่ายๆไม่ซับซ้อน สรุปจบทีเดียวไม่ต้องมาขยี้ไม่ต้องมา ย้อนไปย้อนมาเหมือนหนังยาวเหมือนหนังโรงอะไรประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือส่วนใหญ่ก็จะอ้างอิงมาจาก แรงบันดาลใจเนาะแล้วก็เนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าเรารอดูรอลุ้นว่าทางซันเนี่ยเขาจะกำกับ มาออกมาแบบไหนนะครับเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดเนาะเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินหรืออย่าเพิ่งไปวิจารณ์นะครับเราวิจารณ์กันได้แต่เราก็ต้องดูผลงานออกมาก่อนแอดดิวจะบอกว่าถ้าเกิดเราไปวิจารณ์ก่อนที่ผลงานจะออกเนี่ยมันดูไม่แฟร์ถึงคนที่เขา กำกับหรือคนที่เขาร่วมเล่นแสดงเพราะเขาต้องการ feedback โดยการที่ปล่อยออกไป การปล่อย ภาพยนตร์หรือหนังสั้นออกไปเนี่ย feedback กลับมาได้ จากคนดูหนึ่งเลยต้องให้เวลาคนดูนะครับคนดูต้องดูก่อนพอดูแล้วรู้สึกฟินรู้สึกประทับใจ feedback ก็จะเริ่มกลับมาละเริ่มมีคอมเมนต์เริ่มมีคนพูดถึงและอยากให้ทำต่อนะถ้าเกิดว่าน้องซันกำกับดีนะครับทุกคนก็อยากให้ทำต่อมันก็เป็นผลต่อองค์กรทำให้องค์กรเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของการกำกับภาพยนตร์ด้วยนะครับมันก็จะมีอะไรที่หลากหลายกันไปหลายๆอย่างนะ ภาพยนตร์สมัยนั้นเนี่ยสมัยก่อนเลยนะฮะได้รับความสนใจมากและเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ดีให้กับบริษัท นะครับสมัยก่อนนะสมัยนี้ก็เหมือนกันบริษัทแสงทององค์กรแสงทองเนี่ยสามารถที่จะโกยรายได้กอบโกยในเรื่องของ อะไรต่างๆได้หลากหลายอย่างที่แอดิวบอกอะในเรื่องของการทำรายการรายการแพลวซันอย่างเงี้ยนะ ออกเป็นกิมมิคออกเป็น EP 1 EP 2 ก็ได้อะว่ามานะจะจัดยังไงอะให้ดูบันเทิงนะครับทำได้หมดนะฮะเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยมันมีอะไรที่นอกเหนือจากเรื่องของการร้องเพลงการร้องเพลงการรับงานเนี่ยมันคือ จุดต่อยอดขององค์กรในการสร้างอาชีพนะครับ ต่อยอดคือ ออกไปร้องเพลงนะหลักๆคืออิมฟูอย่างเงี้ยอิมฟูก็คือเป็น พิธีกรคู่หรือจะเป็น พระเอกนางเอกในการอัปเดตชีวิตเรื่องราวคู่ผ่านรายการนะแต่ทุกวันเนี้ยเขาไม่ได้ถ่ายรายการแต่ว่าเขา ไลฟ์สดโดยการใช้ความ real ของเขาใช้ความจริงใจของเขาแล้วคนสมัยเนี้ยชอบอะไรที่มัน real ชอบอะไรที่มันดูแล้วไม่ fake ไม่ปลอม แล้วถ้าทำรายการนะบอกเลยเป็นรายการแพรวซันเขาก็อยากให้ออกมาแบบธรรมชาติไม่ fake เพราะคนดูเขารักที่แพรวเป็นแพรวซันเป็นซันนะครับเขารักที่ มุมมองของการ ให้ใจคนดูนะเขารักตรงนี้นะย้อนกลับมาที่หนังนะครับ ได้รับอิทธิพล เมื่อก่อนเนาะ จากการทำหนังสั้นที่ดูแล้วมันกระชับจับใจความ อดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันก็มาแก้ไขแล้วก็มา adapt ใช้กันนะ หนังสั้นเนี่ยคือหนังที่ ยาวนะจริงๆแล้วเป็นหนังยาวที่สั้นนะครับก็คือการเล่าเรื่องด้วยภาพและเสียงที่มีประเด็นเดียวสั้นๆแต่กระชับ ได้ใจความได้ทุกมิติเลยรวบยอดสรุปประมาณนี้คือศิลปะของการ เล่าเรื่อง ศิลปะของการกำกับให้มันดูแล้ว รวบยอดสรุปทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนิทาน ละครนิยายนะครับหรือภาพยนตร์ก็ล้วนและแต่มีรากฐานแบบเดียวกันนั่นก็คือการเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นของมนุษย์หรือสัตว์นะฮะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องซันจะกำกับออกมาเป็นรูปแบบไหนนะฮะก็ต้องลุ้นกันต่อไป ดูก่อนแล้วค่อยตัดสินแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์กันเนาะ แล้วก็เรื่องของ การเล่าเรื่อง แม้แต่ตามช่วงเวลาที่เกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเสมอ ฉะนั้นองค์ประกอบเนี่ย ทำเลเนี่ยเหมือนที่อดิวเปิดมาหัวเรื่องอะเนาะว่าเห็นน้องซันเดินไปตรงนู้นเดินไปตรงนี้คือหา location นะครับ แล้วก็นั่งกำกับตรงนั้นตรงนี้นะฮะเราไม่รู้ไงว่า จะออกมาแบบไหนลักษณะเนื้อเรื่องเพราะว่าการถ่ายทำเนี่ยเขาก็ต้องมีจดไว้อะพล็อต1พล็อต2พอถ่ายทำทุกอย่างเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอามาเรียบเรียงเอามาตัดต่อให้มันปฏิปต่อนะครับเนี่ยคือวิธีการทำหนัง สิ่งที่สำคัญนะฮะ ก็คือขาดไม่ได้เลยอันนี้ขอชื่นชมตัวละคร ตัวละครต้องเล่นออกมาดีแล้วก็มีพัฒนาการในการเล่นต้องให้ถึงกับบทบาทที่ได้รับนะครับเหมือนเราเนี่ยเป็นคนตัวจริงอะเนาะสมมติเป็นคนแบบเฮฮานะครับแต่บทที่ได้รับคือเครียดดราม่าก็ต้องสลัดความเฮฮาความตลกออกแล้วสิงสู่ไปกับบทที่มันดราม่าและเครียดให้คนดูเชื่อว่าเธอคือบทนี้จริงๆ เนี่ยเขาเรียกว่าตีบทแตกมันจะส่งผลถึงการแสดงที่มันจะดู smooth ไปเรื่อยๆนะครับ นะเนี่ยอันนี้คือสุดยอดมากๆเลย ในการเขียนบทก็เหมือนกันการเริ่มค้นหาวัตถุดิบหรือ inspiration นั่นก็คือแรงบันดาลใจ ว่าเราอยากจะพูดหรือเสนอ present อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำกับเนี่ยน้องซันเขาก็ต้องไปหาข้อมูลไป research มาละน้องซันก็ต้องทำละว่า อันนี้คืออะไรนี่คืองานของเขาซึ่งมันคือบทพิสูจน์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เราเห็นว่า ผู้ชายคนนี้ นอกจากร้องเพลงได้ นอกจาก entertain ได้พิธีกรก็ได้ ไม่ตายไม่นะครับ มีความมั่นใจและความมั่นใจของเขาเนี่ยจะนำไปสู่เส้นทางของอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่เคยเห็น อย่างเช่นผู้กำกับหนังนะครับ เป็นไปได้หมดฮะแอดดิวถึงบอกไงว่า จะเป็นเขยแสงทอง ก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าทำได้มันก็เป็นผลดีต่อตัวน้องนะ เพราะว่าน้องซันเขาเป็นคนมีพลังมี energy แอดดิวเชื่อว่าน้องเก่ง และทุกคนก็เชื่อเหมือนแอดดิวเลยว่าน้องทำได้นะครับ น้องสอบผ่านอยู่แล้วล่ะ ที่ผ่านมาน้องยังผ่านดราม่าผ่านอะไรมาได้เลย ใช่ไหมครับ แรงบันดาลใจในการเขียนบทสำคัญมากๆนะนำมาใช้ได้ก็คือจะเป็นตัวละครแนวความคิดและเหตุการณ์ และควรจะมองหาวัตถุดิบเพื่อสร้างเรื่องนะครับ ให้อยู่ในสิ่งที่รู้สึกรู้จริงอะไรประมาณนี้นะการเขียนบทก็สำคัญแต่ไม่รู้ใครเขียน <laughs> เขียนบทนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครทำอะไรอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่ เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย be what were been อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอยู่คือว่าไปช้ำๆซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่กับประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนนะฮะคือแพรวๆเนี่ยชีก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะนั่งข้างๆซันนะครับแหนเกาะลงเกาะไหลนะฮะน่ารักดูแล้วก็หิวใจกันไปเนาะช่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาพัฒนาการทำงานนะครับหาประสบการณ์กันไปก่อน เดี๋ยวรอดูผลงานพร้อมๆกันดีกว่าเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับแพรวซันเป็นกำลังใจให้กับแสงทองในการกำกับหนังสั้นนะฮะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนขอให้ประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ